แล้วก็ทางรัฐบาลหลังจากตั้งคณะทำงานเป็นคณะกรรมการทั้งหมดแปดชุด เพื่อที่จะขับเคลื่อนงานพระราชพิธีสำคัญ วันนี้คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีครับก็ได้มีการประชุม เตรียมวางแผนประชาสัมพันธ์เพื่อ ให้มีการมีส่วนร่วมเพื่อสื่อสารความเข้าใจไปยังพี่น้องคนไทย โดยจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์สื่อสารให้ถึงประชาชนมากที่สุด นำโดยคุณศุภมาสอิสระภักดีครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์วันนี้ แล้วก็ได้มีการ ปักหมุด ว่าแนวทางการทำงานจะเป็นอย่างไร คุณศุภมาสเปิดเผยว่าประกาศของสำนักพระราชวังนั้น ทำให้ประชาชนคนไทยรู้สึกถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ท่านประกอบพระราชกิจน้อยใหญ่แก่พระสกนิกร อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ มติครม.แจ้งข้อควรปฏิบัติส่วนข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐรัฐวิสาหกิจไว้ทุกหนึ่งปีประชาชนตามความเหมาะสมแต่ขอความร่วมมือแต่งชุดดำหรือโทนสุภาพอย่างน้อยเก้าสิบวัน กิจกรรมต่างๆจัดได้แต่ขอให้ปรับรูปแบบ แล้วที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี ประชาชนต่างสนับสนุนให้ความร่วมมือ รัฐมนตรีศุภมาสฝากขอบคุณไปยังทุกภาคส่วน แล้วหลังจากนี้การทำงานของคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ก็จะมุ่งนำเสนอเนื้อหา การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถวายพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้เข้าถึงคนมากที่สุด แล้วเนื้อหาสาระล่ะ มุ่งที่จะเน้นสื่อสารสร้างการรับรู้ บทบาทมหาราชินี ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยครับ เพราะว่าเป็นความรู้สึกร่วมของคนไทย ก็จะมุ่งตรงนี้ เพื่อให้คนไทยได้ร่วม จดจำความรู้สึกจดจำความทรงจำนี้ แล้วก็แปลเปลี่ยนมาเป็นความร่วมมือในการถวายความอาลัย ก็จะสื่อผ่าน TikTok Facebook สื่อออนไลน์ทุกอย่าง ที่เป็นสื่อปัจจุบันทันสมัยน่าสนใจเข้าใจง่าย และสาระสำคัญของงานพระราชพิธีและพระมหากรุณาธิคุณอย่างสมพระเกียรติ คณะกรรมการมุ่งมั่นที่จะทำงานนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ก็ได้มีการตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์แล้วเริ่มขับเคลื่อนงานเลย อันนี้คือคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ แล้วก็อีกเจ็ดคณะการเตรียมงานก็ต่างกันออกไป เรื่องพระเมรุมาตรเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็ไปดำเนินการนะอันนี้คือวาระสำคัญของแผ่นดิน